สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องของคุณลุงไวครับ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาฟังข่าวบันเทิงกันบ้าง เรื่องแย่งผัวแย่งเมียนะฮะ ข่าวล่าสุดที่ดังที่สุดตอนนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องนี้ครับ กมลชนกนะคือใคร เบนซ์กมลชนกคือใคร ลุงไวไม่รู้จักมาก่อนนะฮะ พอดีมีแฮชแท็กขึ้นมานะฮะ เกี่ยวกับข่าวแย่งสามีของชาวบ้านนะฮะ แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยก็คือเบนซ์กมลชนก ลุงไวก็เลยเข้ามาดูว่าเอ๊ะเบนซ์กมลชนกคือใครนะฮะ เพราะเธอตกเป็นข่าวแรงเลยทีเดียวนะฮะ ข่าวแย่งสามีชาวบ้านนะฮะ อาจจะเรียกได้ว่าเธอเพิ่งเข้าวงการบันเทิงมาได้ไม่นานสำหรับสาวสวยอย่างเบนซ์กมลชนก แต่ก็กลับตกเป็นข่าวเมาส์แรงซะแล้วหลังจากสาวปริศนารายหนึ่งออกมาแฉว่าเธอนั้นแย่งสามีของตนเองไป แถมยังบอกด้วยว่าทนพฤติกรรมเบนซ์กมลชนกมานานแล้ว จนกลายเป็นประเด็นร้อนในวงการบันเทิงขึ้นมาทันทีอ่ะหลายๆคนก็คงอยากรู้จักว่าเบนซ์กมลชนกขึ้น ชื่อชื่อจริงเนี่ยคือคือใครเป็นใครมายังไงนะฮะอ่ะ อยากรู้จักกันแล้วใช่ไหมล่ะนะครับ ตามลุงไวมานะฮะเบนซ์กมลชนกนะชื่อจริงอ้าว ไม่ต้องบอกกันแล้วกันนะว่าไปค้นหาเอาในใน Google นะพิมพ์พิมพ์คำว่าเบนซ์กมลชนกก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะฮะจบคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะฮะ เริ่มเข้าวงการด้วยผลงานโฆษณาแชมพูยี่ห้อดัง ซึ่งออนแอร์ที่ประเทศอินโดนีเซีย หลังจากนั้น เธอก็มาโด่งดัง ในโฆษณาเครื่องดื่มพรุนสกัด ถ่ายคู่กับพระเอกหล่อเจมส์มา เธอเลยเล่นเล่นมิวสิกวิดีโอแพ้ทางของลาบานูน แล้วก็ เริ่มแสดงละครเรื่องแรกก็คือพยากรณ์ซ่อนรักนั่นเอง อันนี้ก็คือประวัติของสาวเบนซ์นะฮะ ส่วนเรื่องแย่งสามีชาวบ้านจริงหรือไม่จริง เดี๋ยวเราไปสืบเสาะกันต่อนะ คลิปหน้าเดี๋ยวนำมาเล่าสู่กันฟังนะ อ่ะใครมีความคิดเห็นต่อข่าวนี้อย่างไร มาแสดงความคิดเห็นกันได้ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกลิ้งๆ เป็นกำลังใจให้กับลุงไวด้วยนะครับ สวัสดีครับ